สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 มีนา 53 นะครับ โจทย์กำหนดให้ A เป็นเซตของจำนวนเฉพาะบวกที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 B เป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 และ C เป็นเซตของฟังก์ชัน f จาก A ไป B ทั้งหมดที่เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 และหรมของ A และ FA ไม่เท่ากับ 1 สำหรับทุกค่าของ A ที่เป็นสมาชิกของ A ใหญ่จำนวนสมาชิกในเซต C เท่ากับเท่าไหร่ เราบอกว่า C คือฟังก์ชันจาก A ไปหา B ที่เป็น 1 ต่อ 1 ด้วยนะครับ ดังนั้น A เนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะบวก แต่ B เป็นจำนวนเต็มบวก งั้นพี่แบงค์มาเริ่มหาก่อนแล้วกันว่า A คือเซตของอะไร A ก็คือเซตของจำนวนเฉพาะก็คือ 2 3 5 7 แต่ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ก็เลยหยุดแค่นี้ ส่วน B เขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ก็คือ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ จนถึง 10 ดังนั้นตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการสร้างฟังก์ชันทั้งหมดที่เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 แปลว่า 1 ต่อ 1 คือ ห้ามใช้ซ้ำกันถูกไหมครับ ดังนั้นมันเหมือนกับว่าพี่แบงค์กำลังจะเลือกจาก 2 ว่าคู่กับใคร 3 คู่กับใคร 5 คู่กับใคร แล้วก็ 7 คู่กับใคร ถูกไหมครับ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้โจทย์บอกว่าหรมของ A กับ FA ต้องไม่เท่ากับ 1 คำว่าหรมของ A กับ FA ต้องไม่เท่ากับ 1 นั่นหมายความว่า A ก็คือตัว x FA ก็คือตัว y แปลว่าหาหรมกันแล้วมันต้องไม่เท่ากับ 1 นะครับ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์บอกว่าถ้า x เป็นเลข 2 แล้ว y จะเป็นเลขอะไรได้บ้าง ถ้า x เป็นเลข 2 ของวงเล็บแรกเนี่ยนะครับ คู่อันดับแรก y ก็ต้องเป็น 2 ถูกไหมครับ คือมันต้องพูดง่ายๆมันต้องมีตัวร่วมกัน เพราะคำว่าหรมไม่เท่ากับ 1 ถ้าหรมเป็น 1 แปลว่ามันไม่มีตัวร่วมกันแล้ว ดังนั้นถ้า x เป็น 2 y ก็อาจจะเป็น 2 เป็น 4 เป็น 6 เป็น 8 แล้วก็เป็น 10 แต่ถ้า x เป็น 3 y เป็นอะไรได้บ้าง y ก็เป็นเลขตัวที่มันเป็นตัวร่วมกันก็คือ 3 6 แล้วก็ 9 ถ้า x เป็น 5 มันก็เป็น 5 กับ 10 นี่คือตัว y แล้วถ้า x เป็น 7 ก็คือมี 7 อย่างเดียว เราบอกว่าในที่นี้เนี่ยมันก็เหมือนกับถ้าเราคิดดูนะครับมันก็เหมือนกับไปทำแผนภาพต้นไม้เรื่องความน่าจะเป็น ตอนม.ต้นหรือตอนม.ปลายใช้ทฤษฎีการนับก็ได้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเลข6เนี่ยมันมีโอกาสใช้ร่วมกันอยู่ หรือเลข10ก็มีโอกาสใช้ร่วมกันอยู่ ดังนั้นตัวเจ้าปัญหาก็คือเลข6กับเลข10เรื่องนี้มันไปเชื่อมโยงกับความน่าจะเป็นนะครับถ้าหากว่าเลข2เลข3เลข5แล้วก็เลข7โอเคเราบอกว่าเลข6กับเลข10เป็นตัวเจ้าปัญหาพี่แบงค์แยกออกมาก่อนละกันถ้า2มันคู่กับ6ซึ่งมี1วิธีในการเกิดขึ้น เลข3จะเหลือกี่วิธีให้เกิดขึ้นครับ เลข3ก็จะคู่ได้เลขแค่เลข3กับเลข9เพราะว่าเมื่อกี้เลข6เราใช้ไปแล้ว ดังนั้นเหลือแค่3หรือ9มันก็เลยเกิดเป็น2วิธี แล้วเลข5ล่ะครับ เลข5มีทั้งหมด เมื่อกี้เราเลือกเลข6หรือไม่ก็เลข3กับเลข9เลข5กับเลข10ก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วสุดท้ายเลข7ก็คือมีแค่1วิธี ดังนั้นในการที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราลองคิดภาพเป็นแผนภาพต้นไม้นะมันเหมือนกับ6แตกตัวออกไปเป็น3กับ9เมื่อกี้เลข5คือ5กับ10นะ มันก็คือ5หรือ10 5หรือ10แล้วก็แตกตัวมาต่อเป็น7ถูกไหมครับ แผนภาพต้นไม้แบบนี้ถ้าเรานึกถึงเป็นทฤษฎีการนับ มันก็คือการเอาตัวเลขพวกนี้ครับมาคูณกันให้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นกิ่งย่อยแล้วก็กิ่งหลักเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นถ้าพี่แบงค์ ขอลบตัวนี้นะครับ ถ้าพี่แบงค์คิดเลขของในกรณีที่1มันก็คือ1คูณ2คูณ2คูณ1หรือก็คือเท่ากับ4วิธีในกรณีที่1กรณีที่2ถ้า2มันไปคู่กับตัวเลข10ถ้า2มันไปคู่กับตัวเลข10โอเคแปลว่ามันมีแค่1วิธีในการคิด แล้วเลข3จะคู่กับอะไรได้บ้างอ่ะพี่แบงค์มาลบตรงนี้ทิ้งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เลข8หายไปโอเค ทีนี้ เลข3ก็จะคู่ได้3 6 9เหมือนเดิมเลยถูกไหมครับได้ครบทุกตัวก็มี3วิธีให้เลือก แล้วเลข5ล่ะครับ ประเด็นคือเลข 10เมื่อกี้เราใช้ไปแล้ว แปลว่าเลข 10 ตัวนี้ห้ามใช้อีก เพราะมันเป็น 1 ต่อ 1 เลข 5 ก็เลยมีการเกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียว ก็คือคู่กับเลข 5 เท่านั้น แล้วเลข 7 ก็คู่ได้กับเลข 7 เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นโอกาสที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือ1คูณ3คูณ1คูณ1ด้วยเรื่องของทฤษฎีการนับนะครับ มันจึงกลายเป็น 3 วิธี โอเค ทีนี้สุดท้ายละ ถ้าเป็นตัวที่อะไรก็ได้ก็คือเลข 2 เลข 4 เลข 8 ถ้าเป็น 2 คู่กับ 2 หรือ 4 หรือ 8 มันคู่ได้ 3 วิธี เลข 3 ก็จะคู่ได้เต็มๆเลยคือ 3 6 9 ก็ได้ 3 วิธี เลข 5 ก็คู่ได้เต็มๆเลยคือ 5 กับ 10 ก็คือ 2 วิธี แล้วก็เลข 7 คู่ได้กับเลข 7 เท่านั้นก็คือ 1 วิธี ดังนั้นเอามาคิดรวมกันก็คือ3คูณ3คูณ2คูณ1ซึ่ง3คูณ3ได้ 9 9คูณ2ได้ 18 แล้วพี่แบงก์ก็เอาจำนวนวิธีทั้งหมดตรงนี้ครับมารวมกัน มันคือ 18 บวก 3 บวก 4 ซึ่งก็คือ 25 วิธี ดังนั้น 25 วิธีในที่นี้ก็คือ 25 ฟังก์ชันที่เกิดขึ้นได้ครับ C คือเซตของจำนวนฟังก์ชัน ดังนั้นจำนวนสมาชิกของมันก็เลยตอบ 25 ครับ โอเคนะครับ ข้อนี้มันไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของความน่าจะเป็นทฤษฎีการนับ หรือไม่งั้นก็ใช้แผนภาพต้นไม้ทำก็ได้นะครับ โอเคครับ